สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านปิดการขาย สอง รายการนะคะ เริ่มที่รายการแรกเป็นแท็กเตอร์ยันมา อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที คันนี้เป็นแท็กเตอร์ขนาด สี่สิบเก้า แรงม้า อุปกรณ์ดันดินหน้าส่วนด้านหลังเป็นผานไถใหม่จากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ ดันดินหน้าผานไถใหม่จากค่ายสินจากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ สินค้าตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ คันนี้จัดส่งด่วนๆเลยนะคะ ลูกค้ามาสั่งซื้อที่ร้านและให้จัดส่งด่วนๆเลยนะคะ ปลายทางอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ ปลายทางอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ คุณลูกค้ารอรับได้เลยนะคะ จังหวัดลำปางกับยันมา สี่สิบเก้า แรงม้าสภาพสวยเกรด เอ คันนี้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ได้ไปคันนี้คุ้มสุดๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วอุปกรณ์ สอง ชิ้นดันดินหน้าผานไถใหม่จากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะปลายทางอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ เราจัดส่งให้ฟรีไม่คิดค่าขนส่งเพิ่มนะคะ นี่นะคะ ปลายทางนะคะ จังหวัดลำปางนะคะ แล้วก็มาเริ่มที่รายการที่สองนะคะสำหรับรายการที่สองเป็นโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนนะคะ อันนี้ลูกค้าจากอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเดินทางมาสั่งซื้อที่ร้านนะคะ มารับเองที่ร้านของเราเลยนะคะ ราคานะคะ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูน เช็คทำสีแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เช็คทำสีแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่เอาล้อนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ มีส่วนลดให้ หนึ่งพัน บาทนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เรายังมีให้เลือกอีกหลายคันนะคะ ล็อตนี้เข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนสยามคูโบต้านะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริงปักหมุดได้เลยนะคะ ลูกค้าชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ